รัตน์ค่ะ ข่าวร้ายนะ มันเป็นเนื้อร้าย นั่นก็คือนุกเป็นมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะ จบคำพูดคุณหมอตอนนั้นเนี่ย หูดับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงที่คุณหมอพูดอะไรอีกเลย รู้สึกแค่ว่าเมื่อไหร่คุณหมอจะพูดจบ อยากเดินออกจากห้องนี้แล้วก็ ร้องไห้ดังๆ ความรู้สึกตอนนั้น คือ ตั้งคำถามเลยว่า ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมโรคนี้ต้องมาเกิดกับเรา นี่คือความรู้สึกแรก คำว่ามะเร็งเนอะเวลาที่ทุกคน ไม่ว่าใคร ไม่ว่าคนใกล้ตัวหรือตัวเองเป็นก็รู้สึกว่าคำนี้มันน่ากลัว มันเป็นโรคร้ายที่เราไม่อยากเข้าใกล้ ไม่กลัวถ้าเขาจะอยู่กับเราแบบนี้ ไม่ว่าใครจะอยู่สถานการณ์อะไรนะคะรู้ว่าการโฟกัสแค่วันนี้รู้ว่ามันก็มีความสุขดีเหมือนกัน มันจะเห็นความสุขชัดขึ้นมาก มันจะเห็นว่าเราต้องทำอะไรในตอนนี้ เพราะวันข้างหน้าเรายังทำไม่ได้ เราทำได้ตอนนี้นุกก็เลยมองว่าวันนี้คือนุกขอรักษาตัวเองแบบมีความสุข
ข้อที่จริงแล้วมันก็อย่างที่พี่ชอตบอกนะครับมันไม่มีอะไรที่มันตายตัวแน่นอนเพราะว่าชีวิตคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิต หรือว่าความสุขที่ได้รับหรือว่าการตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะ มีวิธีการใช้ชีวิตแบบไหนมีความสุขแบบไหนนะครับ แต่สำหรับทุกสถานการณ์ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ ให้นึกถึงความสุขก่อนอันดับแรกครับแต่การสูญเสียมีแน่นอนเพราะเราเจอต่อหน้า แต่ถ้าเราจำได้ว่ามันมีความสุขแบบไหนขยายความสุขให้มันออกไปเยอะๆแล้วมันจะลดทอนความสูญเสียแล้วก็ความทุกข์ทรมานจิตใจในครั้งนั้นออกไปได้
จะขอยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป
ทุกคนคงอยากรู้ว่าเวลาที่เห็นลงรูปหรือออกมาแล้วสดใส ข้างหลังภาพนั้นยังสดใสอยู่หรือเปล่า นุกเป็นอย่างนี้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นุกรู้สึกว่ามันก็มีความสุข ในขณะที่เราป่วยได้นะคะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเป้าหมายของนุกตอนนี้ก็คือ รักษาโรคแล้วก็ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขค่ะ
จะขอยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป
ถ้าอายุ 30 ปีขึ้นไปคุณหมอก็ให้ไปตรวจแมมโมแกรม ปีละ1ครั้งหรือ2ปีครั้งหนึ่ง เพราะว่าบางทีก้อนมันจะไม่เห็นแบบไม่ได้คลำแล้วเจอค่ะ แต่มันเริ่มขึ้นมาแล้ว อาจจะคอยไปหมั่นเช็ค น่าจะเป็นสิ่งที่ให้ตรงนี้ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกัน หรือว่ารู้เร็วก็รักษาได้เร็ว นุกว่า มะเร็งสำหรับพวกเราทุกคนคือ โรคร้าย ก็ขอบคุณมากที่ได้ย้อนกลับไปในวันที่ หนักที่สุดในชีวิตพร้อมๆกับนุก สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับนุกนะคะนุกก็จะบอกว่า มะเร็งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด